มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปลดล็อก เฟส 3 บิ๊กตู่ ย้ำ การ์ดอย่าตก ชี้คงพรกฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยค่ะ บิ๊กตู่เผยนะคะ ประกาศปลดล็อกกิจการ กิจกรรม เฟส 3 ย้ำการ์ดอย่าตก ชี้จำเป็นต้องคงพรกฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่อาคารรัฐสภา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหมนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาพรก.กู้เงิน ถึงมาตรการผ่อนปรนมาตรการระยะ สาม ไว้ว่า วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมจะมีการประชุม และจะประกาศมาตรการที่ผ่อนปรนนะคะ ซึ่งฝ่ายความมั่นคงแล้วก็กระทรวงสาธารณสุข หารือร่วมกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำอย่างไรถึงจะป้องกันการแพร่ระบาดให้ได้ ยืนยันรัฐบาลสนใจ และเป็นห่วงเรื่องของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยที่รัฐบาลกังวลมากที่สุด รัฐบาลใช้งบประมาณในการเยียวยาไปมากพอสมควร และเราเองก็มีวงเงินจำกัดเท่านี้ค่ะ ทั้งยังต้องเตรียมวงเงินเพื่อแก้ปัญหาในระยะต่อไปอีก ตอนนี้อยู่ในระยะที่สาม ต่อไปยังต้องใช้เงินอีกจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ ฉะนั้นต้องรีบหามาตรการที่ผ่อนปรนให้ได้ แต่ทุกคนต้องการ์ดไม่ตก และต้องปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่รัฐบาลได้ออกมา โดยต้องมีทั้งมาตรการของรัฐ และมาตรฐานกลางต่างๆออกไปอีกเพื่อรับการเปิดโรงเรียน และสถานที่ต่างๆ โดยแต่ละกิจกรรม กิจกรรมจะต้องทำของตัวเองให้ด้วยภายใน ถ้าเราร่วมมือกันอย่างนี้ จะเดินหน้าต่อไปในระยะที่สี่ ซึ่งอาจให้ไปถึงในระยะสี่ให้เร็วที่สุด แต่ต้องระมัดระวังเพราะว่าเหตุการณ์ในต่างประเทศเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นขอให้เข้าใจว่าการที่รัฐบาลต่ออายุพรกฉุกเฉินนั้น เพื่อต้องการให้เกิดความปลอดภัย มีสสในสภาหลายท่านพูดถึงเรื่องนี้ ถือเป็นหลักการที่พอฟังได้ แต่ต้องอธิบายว่าถ้าจะไม่ให้มีคนเจ็บป่วยเลยหรือว่าปล่อยให้ออกไปนอกพื้นที่ มันก็ทำไม่ได้ ก็จะไปติดกันอีก ตรงที่ไม่มีก็กลายเป็นว่ามี อย่างไรก็ตามรัฐบาลพยายามปลดล็อกในระยะที่สามให้ได้มากที่สุด เว้นแต่บางอย่างที่มีความจำเป็น และมีความเสี่ยงสูงอยู่ก็ต้องเจ็บปวดไปด้วยกัน ผมก็เจ็บปวดเหมือนพวกท่าน เพราะว่ามีหน้าที่ดูแลประชาชนโดยรวม ผมก็ไม่สบายใจนักหรอก พลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่าสิ่งที่สำคัญก็คือทำอย่างไรให้สิ่งที่ทำมาแล้วไม่เสียหาย ทำอย่างไรประชาชนจะปลอดภัยมากที่สุด เช่นที่ผ่านมา โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคใต้ที่มีการเดินทางเข้ามา ถ้าเราไม่ตรวจสอบหรือว่ามีสถานที่กักกันของรัฐ ปล่อยเสรีให้เข้ามาก็เกิดปัญหา ดังนั้นต้องมีการตรวจสอบตัวเลขผู้ติดเชื้อ ซึ่งจะเพิ่มมากขึ้น ทุกคนก็ต้องยอมรับแต่อยู่ในกรอบที่รัฐบาลดูแลได้ โดยมีสถานที่ควบคุมกักตัวเพียงพอ ดังนั้นต้องค่อยๆ ปล่อยให้คนกลับเข้ามา หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย ถึง ห้าร้อย ตนก็เห็นใจคนที่อยู่ต่างประเทศเพราะว่าเป็นคนไทยด้วยกัน แต่อย่าลืมว่าต้องทำให้เกิดความปลอดภัยในประเทศด้วย ดังนั้นขอให้เคารพกติกาและอดทนกัน หลังที่ผ่านมาก็อดทนกันมาได้มากพอสมควร ผมเห็นใจตรงนี้ และถ้าเราปลดทีเดียวก็จะยุ่งเพราะคนที่มาจากต่างประเทศอีกเป็นหมื่น ก็กำลังทยอยเข้ามา ซึ่งทั้งหมดก็ต้องเข้าสถานที่กักกัน นี่คือหลักการที่เราต้องร่วมมือการปฏิบัติ ข้อสำคัญ การ์ดอย่าตก อย่าถอดหน้ากากหรือว่าอยู่ระยะใกล้กันเกินไป อันตรายนายกกล่าว เมื่อถามว่าจะลดข้อกำหนดในการผ่อนปรนตามพรกฉุกเฉิน หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าต้องมีบ้าง เดี๋ยวเขาจะเขียนมาอีกทีกำลังดูอยู่ ได้หารือร่วมกัน แล้วทั้งทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็บรรดาผู้ทรงคุณวุฒิ พลเอกประยุทธ์กล่าวถึงกระแสข่าวคนในสบค เก็บค่าหัวคิวเจ้าของโรงแรมที่เป็นสถานที่กักตัวของรัฐ ว่าส่งรายชื่อไปแล้วตามที่มีการร้องเรียนเข้ามา สามถึงสี่ คน ตอนนี้กำลังสอบต่อว่าเกี่ยวข้องกับใครอะไรอย่างไร และต้องลงโทษ แต่ยืนยันว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของบุคคลไม่ใช่เรื่องของหน่วยงานที่ต้องช่วยกัน ดีแล้วที่แจ้งมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์ ก่อนพลเอกประยุทธ์เดินทางออกจากสภาผู้สื่อข่าวทักว่า อย่าลืมเช็คเอาท์สแกน คิว อาร์ Code รัฐสภาจริงใจ ซึ่งนายกตอบกลับว่าตนเดินทางกลับบ้านเลยไม่ได้ไปไหน ถ้าอยากรู้ก็ให้ตามมา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ